สวัสดีครับจากท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตามที่น้องๆนะครับ ขอมานะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีนามว่าน้องตุ้ยนะครับ น้องตุ้ย น้องตุ้ยนะฮะ บอกว่าพี่ครับรีวิว ตระกูลอาร์มของ Wave 125ให้หน่อยครับ ก็ ผมรวบรวมมาได้นะครับก็มีด้วยกันนะครับ4อย่างนะฮะเป็นของ MS-ITALY นะครับที่ฮิตที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ สวิงอาร์ม Wave 125 S2 นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็ เป็นแบบไม่ยืดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่ยืดนะครับยาวเท่าเดิมกับ Wave 125 S และ Wave 125 R นะครับตัวนี้แต่ไม่ใช่ปลาวาฬนะฮะ ตัวนี้เป็นยาวเท่าเดิมเลยนะครับนี่ยาวเท่าเดิมนะฮะ เป็นยาวเท่าเดิมนะครับ เอาออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ สวิงอาร์ม Wave 125 ตัวนี้ยืด 2 นิ้วนะครับตัวนี้ นี่เมื่อกี้ยาวเท่าเดิมเลยนะครับ ตัวนี้จะยืด 2 นิ้วนะฮะ นี่สังเกตดูนะครับตัวนี้จะยาวนะฮะยืด 2 นิ้วนะครับ มาวัดกันดูเลยนะครับ นี่ เห็นไหมล่ะฮะ อันนี้ยาวเดิมนะครับอันนี้จะยืด 2 นิ้วนะฮะ นี่ ยืด 2 นิ้ว แล้วก็ น้องเขาอยากดูแบบย่นด้วยนะฮะ เป็นเวฟ125นะครับจะมีสลักตรงนี้นะครับนี่มีสลักนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ นี่สลักนะฮะ ทีนี้เรามาดูแบบย่นกันบ้างนะครับ แบบย่นนะครับของเวฟ125 S2 นะครับตัวนี้เป็นย่นนะครับแล้วก็เจาะนะครับเหมือนรถของเจ้าปอนปอนนะครับนี่เป็นเจาะนะฮะตัวนี้ เจาะไล่เบานะฮะ นี่ นะครับผม ตัวนี้เป็นแบบย่น นะครับ แล้วก็เจาะนะครับ แล้วก็มี เวฟ125 S2 นะครับตัวนี้ เป็นแบบย่นเหมือนกันนะครับแต่ไม่เจาะนะฮะนี่ไม่มีเจาะนะครับเป็นตันนะฮะ นี่ทางนี้เจาะนะฮะ ทางนี้แบบเจาะนะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดกันดู นี่ ยาวเท่ากันนะครับ ยาวเท่ากันนะครับ นี่แบบเจาะ นี่แบบไม่เจาะนะครับเป็นแบบไม่เจาะนะฮะ นี่มีสลักนะครับแล้วก็มีสลักนะครับ ทีนี้เรามาวัดกันดูกับ แบบไม่ยืดนี่ นะครับผม แบบไม่ยืดจะยาวกว่านะครับ หรือที่เรียกง่ายๆนะครับยาวเดิมนะครับตัวนี้ นี่ อันนี้แบบย่นและก็แบบย่นเจาะนะครับ แต่ถ้าเป็น2นิ้วก็จะยาวมาอีกนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ ยาวนะครับ ยาวกว่าเดิม2นิ้ว แล้วก็เดิมก็ ยาวกว่าย่น2นิ้วนะครับนี่นะครับผม ก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับ น้องๆก็ดูเองเลยนะฮะ มีทั้งย่นแบบเจาะแล้วก็ย่นไม่เจาะนะฮะแล้วก็ ยาวเดิมนะครับแบบไม่ยืดแล้วก็ยืด2นิ้วนะครับผม เป็นของเวฟ 125S 125R เวฟ 110i ใส่ได้ Dream 110i ใส่ได้นะครับ รีวิวให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ